ฮ้อนมันตับสิแลบแต่ละคน มายามหนาวก็หนาวว่าซั่น เบิ่งแน่ พากันได้ใส่เสื้อกล้ามเสื้อเกิ้มกันละ เห็นบ่ ขนาดแม่น้อยยังใส่ขาสั้น ใส่เสื้อกันหนาวอันบางๆ ก็ยังตับว่ามันสิออกอยู่ในห้างก็ได้ เอ้า Känna kompis som jobbar tillsammans. <laughs> Han som bakar pizza. Det här är min kompis, han som städar bakom. Som jobbar med, vad heter han i centrum, restaurang Amin. เจอหมู่อันเฮ็ดงานอยู่ร้านพิซซ่า ร้านในเมืองนำกันเมื่อกี้นี่ <laughs> เขาก็จำเฮาได้ เฮาก็จำเขาได้ มันผู้หนึ่งอยู่ในรถเนาะ ผู้หนึ่งยืนล้างอันนั้นอยู่ พากันไปเลาะเบิ่งน้ำ อันมื้อวานนี่น้องชายพ่อใหญ่โทรมาว่า อันน้ำแข็งมันละลายหมดแล้ว ว่าซั่น เพิ่นไปตกปลา บ่ได้ดอก ได้แต่ปลาตัวน้อยๆ เพิ่นก็เลยปล่อยขึ้นคืน ปีนี้เพิ่นบ่หมานเพิ่นว่า ป๊าด พี่น้อง 21 องศาอยู่ในรถ ข้อยจนได้เปิดกระจกมันฮ้อน ร้อนแรกของสวีเดนนะคะ ร้อนวันแรกเลย เห็นไหม ผู้คนก็ได้ออกมาถืกแดดบัดนี้ ข้อยเห็นแต่กี้ข้อยเข้าใจแล้วบัดนี้ แต่กี้ข้อยบ่เข้าใจว่าฝรั่งเวลาอันหน้าร้อนเห็นแดดนั่น เขาเจ้าคือแล่นใส่แดดแท้ เฮ็ดคือจั่งคนบ่เคยพ้อแท้ บัดเจ้าของมาอยู่โดนๆ จั่งสิฮู้จักว่า โอ้ เพราะว่าผิวเฮาน่ะมันถืกอบอยู่ตลอดเวลา มันหนาวแม่นบ่ล่ะ ช่วงหิมะ พอมันแดดมา เฮาก็อยากให้ผิวเฮาเนี่ยได้วิตามิน คันเฮาบ่ถืกแดดถืกหยัง บ่เอาวิตามินเข้าร่างกายแน่ ผิวมันตกกระพี่น้อง เห็นบ่ ฝรั่งเขาเป็นนั่น ก็เลยเข้าใจ โอ้ มันเป็นแบบนี้เหรอ เมื่อก่อนเราก็ไม่เข้าใจ นี่บางคนก็เก็บกินนะนี่ ผักอันนี้เพิ่นว่าผักขี้เหล็กว่าซั่น ข้อยเห็นเขาเจ้าเก็บกินอยู่พี่น้อง อย่าว่าแม่น้อยดัดจริตเถาะ แต่ซ้ำนี่ก็น้ำมูกเหี่ยอยู่ เริ่มคันแล้วนี่ แต่คันหูคันหางมาแล้วนี่ ขนาดออกมาเท่านี้ จำได้บ่แม่น้อยซิมผักเสี้ยนนั่น ผักตำแย อัน ต้นบักตำแยสวีเดนตอนนั้น ปากว่ามันเบี้ยว ปากโปลกปกอยู่ ผู้ว่าแพ้ข้อยก็ดีใจนำอยู่ดอก เขาเจ้ากินได้ ความแซ่บความมักไผมันเนาะ แต่ว่าแม่น้อยเมิดบุญ <laughs> คันแล้วนี่ หูก็คัน คอก็คันตอนนี้ เราก็จะได้เอาน้องดำออกมาเลาะ อู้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  อย่าเด้อ กูเก่งหลายจนตีนกูบิดหาเบิ่ง <laughs> พี่น้อง ข้อยเก่งเมื่อกี้นี่ ข้อยย้านเขาเลี้ยวมาใส่ พุ้นน่ะ มันบิดแตงแรงอยู่ เห็นบ่นั่น ตะคริวกินเลย หามึงเอ้ย กูรุ่นหลาย Jag rädd henne, min ben så. ตีนกูบิดแรงแงงแม่มึงเอ้ย เบิ่งแน่ กูย้านเขาขี่จักรยานมาใส่เนาะ Snart jag kan ha cykeln.
เออ Varm. Kan ta cykeln leta, resa lite. เพราะว่าข่อยสิได้ขี่จักรยานแล้ว ขี่จักรยานเลาะจักหน่อย เออ ตอนนี้มัน varm แล้ว Nu okej, varm. Ja, går bra, jag har laddat batteri. Lilla hus inte öppna. Jag har se. Kanske ute någonstans. น้องชายเพิ่นเฮือนน้อยบ่ได้เปิด เพิ่นใหญ่ว่าก็ขี่ได้ละเนาะ ตอนนี้มันร้อนแล้ว มันบ่มีหิมะแล้ว ขี่ได้แล้วเนาะ ข้อยอันนำแบตเตอรี่ชาร์จไว้แล้ว คันมื้ออื่นข่อยบ่ขี้คร้าน ข่อยบ่มีเวียกหยังได้ละ มื้ออื่นข่อยพาพี่น้องไปเลาะป่าดีบ่ฮึ ไปหาสูดอากาศ กลับมาบัดนี้ก็น้ำมูกไหลกึกๆ กากๆ คันบัดนี้ เดี๋ยวผลเลือดก็ออกแล้วว่าแม่น้อยแพ้เกสรดอกไม้ชนิดใด แล้วก็แพ้อิหยังแน่เนาะ รอผลเลือดอยู่ตอนนี้ โอ้ย บิดตังยังกูละปวดตีนเด้อบัดนี้ ห่ามึงเอ้ย ย่านเขา <laughs> ขี่มาใส่หลายก็ได้ โอ้ย Lika som Thailand, นิดโทษซัมบีกา โอ้ บ่ได้ถามน้องต้นว่าสิเอาน้ำผึ้ง <coughs> น้ำผึ้งที่เขาเลี้ยงอยู่ในอันดอกไม้บ่ มันมีน้ำผึ้งที่เขาเลี้ยงอยู่ในดอกไม้หน้าร้อนนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งที่เขาเลี้ยงไว้หน้าหนาวนี่ บริษัทมันอยู่นี่ โรงงานมันอยู่นี่ เพราะว่าแม่น้อยไปเมืองไทยเที่ยวก่อน แม่น้อยมาซื้ออยู่นี่ สมัยตะกี้มีแต่ป่า เห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่น้อยสิจำได้ เดี๋ยวนี้โอ้ย ฮอดสิบ่มีหม่องสิสร้างแล้ว Förut har bara skogen. Prata om i filmer, komma ihåg. Länge sen. เว้ากับพ่อใหญ่ตะกี้นะ ฮอดบ่มีอิหยัง เดี๋ยวนี้นั่นเต็มหมดละ นี่ค่ะ บริษัทกับโรงงานน้ำผึ้ง มื้อนั้นแม่น้อยมาเอาอยู่นี่ค่ะ เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติ แต่ว่าเขาเลี้ยงใส่ดอกไม้หน้าร้อน หน้าหนาว หน้าใบไม้ผลินะคะ นี่โรงงานเขา เดี๋ยวเบิ่งก่อน <coughs> ถามน้องต้นก่อน คันเอาก็สิได้อันส่งอีเมลมาจอง แล้วก็นัดเวลามารับ กระปุกละร้อยเท่าไหร่วะ 120 โครนค่ะ กระปุกหนึ่ง แต่มันเป็นน้ำผึ้งธรรมชาติเลยเด้ น้ำผึ้งเลี้ยงกับดอกไม้เลยนะจ๊ะ อุ้ย บ้านแหม ข่อยอยู่สะออนหยัง ข่อยสะออนเตาผิง ข่อยสะออนเตาผิงเขาเบิ่งแหน่ เฮือนหลังนี้แหม De har sälj เลย ขายแล้วบ้านหลังนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ยังว่าคันบ่อยู่ฆ่ากันจนตายมันก็บ่แม่นผัวเมียยังว่า อุตส่าห์สร้างสมอุตส่าห์ดัดแปลงเนาะ <coughs> คันคอเด้ปาดนี่
Tror inte det stannar här. Jag åker förbi.
อืม
Det var ju glass här. Snart rinner det där bort.
มองเขาลงว่ายน้ำได้แม่นอีหลี Har inga is.
Nej.
Det var bara vatten.
Ja.
แม่นความลูกน้องชายเพิ่นว่าน้ำมันละลายมาแล้วเด้เดี๋ยวมองเขาให้ลงไปว่ายน้ำเด่น บ้านพ่อใหญ่นี่
Häromdagen.
บ้านหนุ่มโสดเด้อนี่พี่น้องโสดอายุไล่ๆกับพ่อใหญ่เลยบ่เคยมีเมียเลย <laughs> ทอกกะนี่ hemma อายาซ่าอีกง Hemma อีกง ลูกไส้อยู่เฮือนทั้งเทื่อแต่มื้อนี้ฮอทัวบิน ขี่มาเลาะเบิ่งซื่อๆดอกเลาะเบิ่งน้ำอ๋อหันฮอทเวตตาหัน
Han ligger där i skogen.
เออเด้ Han tittar det också. Han gör så. Han tänker vad du stoppar. ลูกชายนอนตากแดดลุกยกข้อขึ้นส่องเบิ่งพอ <laughs> พอบ่จอด ตะกี้หม่องนี้มันเป็นหม่องว่างเห็นบ่
Ja, det är ett nytt hus.
อ๋อ Jättefin บ้านสมัยใหม่งามๆตะกี้เป็นป่าเป็นหม่องให้เด็กน้อยแล่นเล่นเห็นบ่มันอีหยังก็เกิดขึ้นได้หยังวะ บ่ลงค่ะ ลูก <laughs> เงือกข้อเบิ่งลูกลูกบ่เงือกข้อเบิ่งพ่อถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลงเพิ่นสิโทรหากัน เจ้าคือบ่จอดเพิ่นสิว่าเด้อนะ นี่เด้บ้าน
John och Carina är inte hemma.
De åker var någonstans? Norra วะ บ้านเอื้อยเพิ่นกับ
Nej, bara
พี่อ้าย
Dalarna, Furudal.
อ๋อฮะ
Ovanför Rättvik.
De har lilla stuga.
Ja,
เขาอันหลานชายกับหลาน ไผ่
jag var väl uppe och ta reda på. De åkte i
หลาน อ๋อ
onsdags.
อ๋อหลานชายกับหลานไผ่บ่อันนั้นบ่อยู่ บ้านเอื้อยเพิ่นน่ะ โอ้ย เบิด <laughs> มันคือหลายแท้เบิดน่ะ อัน เขาพากันขึ้นเหนือเพราะว่าสมบัติพ่อเขาทิ้งไว้มีบ้านพักตากอากาศหลังน้อยอยู่ ทางขึ้นไปเหนือนี่ออกจากนี่ประมาณ200กว่าโลค่ะ เห็นบ่หญ้าเยอะก็ขึ้นผักป่าก็มาหาเก็บเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกินได้ แม่ไหย่น้อยหลบมาแต่เมืองไทยก็สิทันเก็บเห็ดอยู่ดอก เพราะว่าพ่อใหญ่ก็ต่อรองเด้ ตกลงมึงสิไป3 เดือนอีหลีบ่น้อย โอ้ยกูบ่ไปดอกโดนดอกกูไปแล้วกู มีคนมาให้กูนั่งห่วง ถามแม่น้อยอีกได้มื้อนี้เธอจะเอาจั่งใดเออใจเย็นๆเพราะว่า มันเมษาแล้วแม่นบ่ล่ะ อยากลุ้นว่าเมียสิไปมื้อใดบัดนี้เมียเลยว่าเออสิไปมื้อใดก็สิบอกกูซื้อตั๋วเสร็จกูบอกมึงแน่นอนซั่นน่ะ นี่กูคุยกับกรมแรงงานอยู่กำลังต่อรองกับกรมแรงงานอยู่ตอนนี้นะ ข่อยสิไปเท่านี้กรมแรงงานว่าให้ไปเท่านี้ข่อยก็เลยต่อรองกลับไปใหม่อยู่ ข่อยบ่ทันได้อ่านอีเมลเขาตอบมาก่อนข่อยสิได้ซื้อตั๋วแล้วข่อยก็สิแจ้งเป็นทางการ ให้กรมแรงงานรู้แต่ที่ข่อยเสยเตยเวยอยู่นี่บ่แม่นหยัง เพราะว่าหมอยังข่อยยังบ่ได้พบหมอไง ข่อยรอพบหมอก่อนข่อยบ่ฟ้าวข่อยบ่อยาก ค่าหน้าค่าหลังแล่นหน้าแล่นหลัง ไปทางพุ่นก็ค่าทางพี่ ไปพุ่นก็สิไปเคลียร์คอนโดไปโอนกลับคืนมาอีกโอ้ยมันแม่มันวุ่นวายเนาะพี่น้องเอ้ย เสียเงินหลายเทื่อแท้ ทางหามันเถอะ บ่มีลูกแล้วล่ะ หนึ่งคนตายจากหนึ่งคนจากเป็นหนึ่งคนจากตายจบ ต่อไปก็มีแต่ชีวิตตรูเวนตาลิเตนฮอบีนเล่นได้ พอเฮอเกอ มงงาบีนลงที่ สิให้แม่น้อยไม่เฮ็ดจั่งใด เขาว่าไม่เฮ็ดเครื่องเวลาได้บ่ว่าซั่น50%โอ้ยกูบ่มาเฮ็ดแล้วพอกระเทิน ตอนนี้มัน ออกจากหน้าหนาวแล้วมันเริ่มขายดีแล้วค่ะ แต่ว่าอัน เขาให้แม่น้อย
Fett.
นั่นเริ่มจัก50%ก่อนได้บ่ เฮ็ด4 ชั่วโมงว่าซั่นโอ้ยพอกระเทินเนาะ เธอมาเป็นหยังว่าซั่นบ่ Gå nu fin เธอมาแม่ว่าซั่นฉันจะเปิดขายเบียร์ ข้างนอกนะว่าซั่นโอ้ย กูสิไปจัดการเรื่องลูกเรื่องกระดูกลูกกูอยู่สิไปจัดการเอามรดกกูคืนอยู่ อย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวว่า ให้กูเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วต่อไปก็มีแต่ชีวิตข่อยกับพ่อใหญ่แล้วค่ะ เมืองไทยอยากกลับไปตอนไหนก็สบาย มีเงินไม่เยอะก็กลับได้ เพราะว่าเรามีคอนโดเป็นของตัวเอง ค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะ ถึงมันจะไม่ได้หรูหราอลังการ แต่ก็ถือว่าเรายังมีที่ซุกหัวนอนนะคะ
Köra nära dörren.
Nej, inte tung. Vi kan stanna som parkering. มันบ่อันนั่น นี่แถวนี้ข่อยเก็บเห็ดอันใด เห็ดเอียงก็เห็ดเพิง นี่ป้าเห็ดเพิงข่อยเด้นี่ Försiktigt måste sväng mycket sväng Ta det lugnt. คันใกล้โค้งใกล้มองเลี้ยวแล้วมันก็พากูตื่นเต้นแล้วกูก็ตีนบิดอีก เออเออเห็นบ่น่ะเฮ้อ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  สิขี่ขึ้น Sten, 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 ser det sten på in. โอ้ย Jag sa när du nära så vagn. Ta det lugnt, sakta, inte sprit, sprit. Gå fort, fort. Ser du det gå upp din sten, de delar väg, ser du inte?
Jo.
Ja, nej. Om jag inte skriker det samma förut, den stannar, sen kommer tack du. บ่เห็น ถ้ามาไม่เห็นจังได๋ กูบ่ฮ้องบ่เห็น นี่ละสิให้ข่อยทิ้งได้จังได๋พี่น้อง ไปไสข่อยก็ไป ข่อยก็ห่วงนำขับรถนี่แหละ ไปผู้เดียวแฮงเงอะๆ งะๆ ขนาดเฮาเบิ่งทางซอยเด้นี่ สุขภาพเฮาก็บ่เอื้อให้ได้ขับรถนี่พี่น้อง เดี๋ยวก็ตีนบิดตีนเบี้ยว อยากสั่นก็สั่น อยากลอยก็ลอยอยู่ตีนก็ได้ โอ้ย อกสั่นขวัญแขวน